ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ นะครับ ก็พบคู่ต่อสู้นะครับ ไปครับ ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ โอเคนะครับ ก็ พยายามลบ ชื่อนะครับแต่ว่า ไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ก็ไปครับนะครับ ก็ลบไม่ได้ก็ไม่ต้องลบนะครับ ขึ้นเม็ดไปครับ โอ้โหม้ามังกรสลับนะครับ ไปต่อนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ เปิดเป็น ม้าโยงขวานะครับเป็นม้าโยงขวาเข้าไปเลยนะครับ ก็พยายามจะเอา ตัวหนังสือมาบังนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้นะครับ หาวิธีอยู่นะครับก็ ไม่ว่ากันนะครับ จังหวะนี้ครับ มาโยงขวาไปครับ นะครับ โอ้โหม้าคู่นะครับ เก็บขุนก่อนครับ เก็บขุนก่อนครับ โอ้ม้าคู่ชูชื่นนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ เรามาตีปีกข้างขวาดีกว่านะครับ ข้างซ้ายไม่ไหวนะครับไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะ นะครับ มาแรงกันเหลือเกินนะครับ ตำแหน่งนี้ไปครับ เล่นคน ขุนพลดีกว่านะครับ ไอ้คนในคนคนสุชาติครับคนสุชาติม้าหลบไปแล้วนะครับ ม้าหลบไปแล้วก็ เสริมครับเสริมขึ้นไปครับ เป็นคนสุชาตินะครับม้ายงขวาคนสุชาติจะเอานะครับ เอาม้ามาลงบ่อนะครับ จะเอาม้ามาลงบ่อ จะเอาม้ามาลงบ่อนะครับ ขอดูก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เดินเรือไปนะครับ คนขึ้นมาแล้วนะครับ คนขึ้นมาตำแหน่งนี้เราก็ น่าจะบวกนะครับบวกไปเลยครับ เอามามาจับโคนนะครับ แย่แล้วครับจังหวะนี้หลบนะครับต้องหลบนะครับ นะครับ ม้ามาแล้วครับ ม้ามาในตำแหน่งนี้ก็ นิ่งๆไว้นะครับ เอาเรือมาอีกลำนะครับเผื่อโดนลูกคาดนะครับ มานะครับมาจังหวะนี้ กินเปิดไปเลยครับ เบี้ยกินขึ้นมานะครับ เบี้ยกินขึ้นมาก็ เปิดให้โล่งๆกันไปเลยนะครับ ไปครับ ระเบิดไปอีกตัวครับ ทำไมถึงเชื่อมต่อไม่ได้ครับ ระเบิดเบี้ยไปครับ ก็ดูแล้วผมน่าจะต้องตัดคลิปนะครับ ตัดคลิประเบิดขึ้นไปครับ ขุนสีดำนะครับมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นเกมสิบห้านาทีนะครับ จังหวะนี้เอาอะไรกินดีเอ่ยนะครับ ใช้ม้ากินก็สวยนะครับ เม็ดกินขึ้นไป นะครับ เม็ดกินขึ้นไปครับ เอาเม็ดขึ้นไปเล่นดีกว่านะครับ สี ดำนะครับ เสริมเม็ดขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับก็ อันนี้ไก่เก้าฟ้าเข้าไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ แน่ๆมามาแล้วนะครับ มามาแล้วครับ <coughs> มามาแล้วก็ไม่หือไม่อื้อนะครับ เสริมไหมครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ นะครับ ไปครับ ก็อาจจะโดนทิ่มเม็ดนะครับ ทิ่มเม็ดแล้วก็ให้นะครับ ก็จะเอาตัวใหญ่ขึ้นไปนะครับ เอาเรือมานะครับ เอาเรือมาเสริมนะครับ จังหวะนี้ก็กินนะครับ กินไปก่อนครับ เปิดนะครับ เปิดหน้าบ้านครับ กินเข้าไปก่อนครับ ก็กินเรือนะครับ มีตำแหน่งลูกคาดอยู่นะครับ แต่เขาต้องทำลายเม็ดผมก่อนนะครับ กินครับ ต้องทำลายเม็ดผมก่อนนะครับ ต้องทำลายเม็ดให้ได้นะครับ อ่าเอาขุนมานะครับ เอาขุนมาตำแหน่งนี้ก็นะครับ หลบมาแค่นี้นะครับ กันตาลูกคาดไว้ก่อนนะครับ แต่ก้าวฟ้าใช้เวลาไปเยอะนะครับ เหลือแปดนาทีกว่าๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้านะครับ เอาตรงนี้ย้ายนะครับ ย้ายไปไฟฝั่งนี้ดีกว่านะครับ ครับ เวลาตัดออกก็จะได้ไม่รบกวนเพื่อนๆนะครับ <coughs> เอาเรือมาตาริมนะครับ ตำแหน่งนี้ทุ่มทิ่มสูงนะครับ ทิ่มสูง โคนนะครับ โคนของสีขาวจะสีดำจะไม่ได้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็เท่ากับสี ดำนะครับ ต่อผมนะครับ อ่า แล้วก็ดูนะครับ พันหกกว่าๆนะครับ พันหกสี่สิบแปดนะครับ เอาเรือมาจับ เบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับ มาทำอะไรเอ่ยจะมาต่อเรือเหรอครับ ไปครับม้าไปอีกตัวครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นคนที่เดินค่อนข้างจะช้านะครับ กินกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้เรา ใช้อะไรกินดีครับ ผมว่าเป็นเบี้ยนะครับเป็นเบี้ย เบี้ยกันโคนนะครับ ตอนนี้โคนจะเป็นเป้าหมายให้ผมโจมตีนะครับ โคนหลบนะครับ โคนหลบตำแหน่งนี้ก็ ตำแหน่งนี้น่าจะต่อม้านะครับ ต่อม้าเข้าไปนะครับ ม้าข้างกระดานเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ พูดถึงนะ ต่อม้าด้วยลูกทีครับ นะครับ กินกับเรานะครับ ลุกครับ ตาสีดำเดินนะครับ ก็เป็นเซียนเนียนามนะครับ จังหวะนี้นะครับ ส่งโคนไปกินเบี้ยดีไหมครับ นะครับ ส่งโคนขึ้นไปหนึ่งสองสามสองสามก็ขึ้นมา ไปครับ ไปครับ กินเฉยๆนะครับ กินครับ ถอยม้ากลับมานะครับจะมาจับเบี้ยและจับเม็ดนะครับตำแหน่งนี้เรารู้ทันนะครับ นะครับ เป็นขุนขึ้นไปครับ แม่ทัพไปคุยนะครับอ่าโคนมาแล้วครับ โคนมาตำแหน่งนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เพราะว่า ของก็ยังขึ้นมาไม่ได้นะครับ มาครับ เดินเรือมากดนะครับ เดินเรือมากดก็ น่าจะต้องถอยนะครับ ถอยก่อนนะครับ จะโดนลุกกินเรือไหมเนี่ย มีม้ามาจับเม็ดนะครับจับเม็ดกิน กินกินลุกนะครับ โคนเราถลำนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ ถอยดีกว่านะครับ ถอยมาครับ นะครับ เราจะได้ถอย อะไรต่ออะไรออกมาได้นะครับ อ่าโดนลุกกินนะครับอ่าไม่มีปัญหาครับไปครับ นะครับ ลุกกินม้านะครับ กินไหมครับ ไม่กินผมไปแล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วครับบึงบางกอกนะครับ อ่ะกินนะครับไปครับ ตำแหน่งนี้ก็สบายๆนะครับนะครับ เอามาขึ้นมานะครับ ไปครับ ปลูกไว้ครับ เม็ดมาแล้วครับ กินครับม้าไปไหนเอ่ยครับ อันแน่ได้ลุกหนึ่งทีนะครับ ไปครับ อ่าแต่ตอนนี้กินเบี้ยนะครับ ตอนนี้เราหักขาม้าไปเรียบร้อยนะครับ เอาม้ามาลุกนะครับ ลุกก็กินนะครับ ไล่กินม้าครับ สีดำได้กินเบี้ยริมหนึ่งตัวนะครับ กินนะครับ กินจังหวะนี้ก็กินนะครับ เอาเรือกินรุกครับ ครับ ผู้เล่นก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ